หมดเลยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา cast เกมให้ดูนะครับ อย่าอย่าจะกระตี้พี่
ได้สี่ตัวแล้วเลิกเลยนะจบ
ผมจะ cast เกมให้ดู ให้นะครับดูนะครับ มันจะไม่บอกชื่อเกมนะทุกคนไปหาโหลดเองไปตามหน้าปกไว้
เฮ้ยมันหักอยู่แล้วลูกไม่เป็นไร
วางไว้ก่อน ไม่วางไว้ก่อน เอ้ยอะไรแม่
ตอนนี้เกมก็มาแล้วนะครับหน้าปกแบบนี้
ฮะ ไป
อย่าเผยความจริงออกมาสิ
เกมอ่ะ
อันอันนี้ก็จะเข้าสู่ หน้าเมนูของเกมนี้ ถ้าเราจะเข้าไปเล่นเราต้องกดเริ่ม หรือ ก็ไปซื้อด่านอื่นซึ่งเราต้องใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนมาป้าจะใส่ถุงกลับมากับกับพวกนี้ให้เลยแยกสาหร่าย
เราต้องใช้
ตัวเหี้ยเลย
ชิ้นส่วนหรือตัวประกอบนะครับ
เนาะ
ไม่มี
กุ้งแคะ
จะมีเกกึ่งมืออาชีพ
เนี่ย
กึ่งมืออาชีพนะครับ
ได้งั้นเดี๋ยวกูให้ตก
ตัวอะไรอ่ะ
สามสิบลูก
ผมรอมันอัปเกรดอะไรเสร็จผมขี้เกียจอัพนะครับทุกคนผมจะฆ่ามัน
สองตัวห้าสิบไปเร็วจะได้หมด
เขย่ามันจะตายไหม
สี่สิบได้ไหม
ผมจะอัพ
มึงต่อให้กูเหลือค่าน้ำมันกลับบ้านมั่งแหม
สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ
ดูก่อนพี่เรา
ผมจะ
ไปไปเลือกเลยลูก
ได้ตัวนอนมาช่วย เรื่องตัง
แหมก็จน
เอาตัว
ผมจะเริ่มอันนี้แล้ว
สองตัวห้าสิบตัวยี่ห้าลดให้เลย
ค่อยค่อยโหลดค่อยโหลด
ขอลองโหลดนะ
ป้ากำลังนั่งหมดอารมณ์เลยมันจะหนีกูไปแล้วหลอกกู
เดี๋ยวผมจะโหลดเกมกวางมาเล่นนะทุกคน ครั้ง นี้ผมอาจจะต้องเทสเกมสองเกมเลย
เปิดที่กั้นนี่ เปิดปิดเปิดที่กั้นจนเหี่ยวหมดแล้วนะ
พูดอย่างนี้ดิรอติดตามตอนต่อไปจะ
รอติดตามตอนต่อไปนะครับติดตามกดติดตามผมด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ออกมาด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามผมด้วยผมจะได้อันนี้ดังๆนะทุกคน
โมงแล้ววะ ไม่มันไม่แบบ ไม่เขียนแบบ เกมผี ไม่เห็นได้
เกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะ
เฮ้ยร้อนจริงว่ะขายปะ
เขามันเขียนว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะ
จับกด
แต่แต่เตือนยังไงไอ้พวกเด็กมันก็ไม่ฟังหรอกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยกมาเลย
พิมพ์แบบ
ร้อนไหม
ทำเสร็จแล้วก็พิมพ์แบบให้เกมนี้แบบ
ถ้าร้อนป้าจะต้องยกลงมาวางลูกเพราะมันไม่ไหว
เฮ้ยกระจอกเหี้ยอย่างนี้
ตอนนี้ผมก็จะ
ขวดอะจะดูดความร้อนเราที่ว่าเวลาเลี้ยงตู้ปลา
เริ่มอัปเกรดเตียง เป็น
ต้องตู้ปลาใหญ่จริงๆที่ตู้ปลาเล็กอะมันจะ
เลเวลเตียงมาตรฐานแล้ว
มันตก ร้อนตู้ปลาร้อนไว
ไอ้แควนกวินผมมันก็ อาจจะไม่เห็นผมพูดนะเพราะ ตอนนี้ผมจะใช้สมาธิมาก อัพปืนไว้ช่วงแนวนี้ดีกว่า
มันจะทับเหรอ ทับเหรอ
จะอัพปืน จะอัพปืนไว้ แล้วผมจะซื้อไอดีต่อ
ร้อน
ไอ้นี่นะครับ นี่ได้ตัวโดนอีกตัวหนึ่ง เราก็จะเตรียมตัว เจอกับศึกของไอ้เจ้าตัวนั้นนะ เพราะยังไงเล่นไป
ไปหาตัวไอ้ผี หาตัวผีพี่ หาตัวผีกับผี
จะบอกนะผีไม่ใช่ผี ผีหายแล้วนะทุกคน วันนี้ผมอาจจะต้องใช้ พื้นที่ในการวางปืน จะซื้อตู้ เอ ที เอ็ม
What the
นะครับ เวลาผีมาผมจะได้ยิง แบบสุดโต่งเลย ปืนผมจะอัพแรงๆนะทุกคน ถ้าปืนทุกคนไม่แรงก็จะฆ่าผีไม่ได้ ตอนนี้ก็คือมี บางคนก็ไปเฝ้ารากมะม่วงแล้วหลายคนเลย โหน่ากลัวมากเลยนะทุกคน
โอ้ใกล้ใกล้จะตายแล้ว
มันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็
วี ไอ วี
ถ้ามันขึ้นมาตรงทางเรามันก็เจอ
โอ้ตายแน่อันนี้ห้องห้อง
ห้องกู นี่นะครับผีก็ตายแน่เลย
ตายแน่
โอ้ไม่ตายว่ะ
เดี๋ยวถ้าแม่งมาอีกทีไม่ตาย
ตอนนี้อัพเราต้องอัปเกรดพวกปืนด้านนอกไว้
ขอเล่นบ้างได้ไหม
ผมผมผมซื้อ
ตายห่า
อันนี้
ป้าคงไม่ต้องอยู่แล้ว กินกินแกบลูก
เวล เวลสามแล้ว
มันเวลสามแล้วนะทุกคนเวลสี่โหดกว่าตั้งเยอะ
มีใครตายบ้างไหมเอ้ยใกล้จะตายแล้ว
โดนโดนทุบประตู ผีแม่งก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนนอกจากขูดประตูเพื่อนห้องข้างห้องเรา อยู่ข้างห้องเลยป้องช่วยกันป้องกันนะทุกคน
ทำไมมึงไม่เอาเอา อ่า ธนูเยอะๆวะแบบว่ามันเยอะๆรอบห้องเลยอ่ะ ว่ามัน
วางไม่ได้ มันจำกัดพื้นที่ในห้อง พื้นที่มีจำกัดนะทุกคน เราจะอัพปืนค่อนข้างที่จะโหดแล้วนะทุกคน
เขาสั่งมึงอยู่
มา มาตอนไหนเนี่ย เนี่ยตังอันนี้ไฟฟ้า เวลาผีมันใช้ skill มันจะโดนไอ้ยันอันเนี้ยไปแปะ กลางประตูเนี่ยต้องหนาๆไว้
กลัว
คนเนี่ยมาฟังเรานะเมื่อกี้เนี่ย โดนแล้วนี่ครับชนะแล้ว เราก็จะได้ตังมาเราก็สามารถเอาไปซื้อของอะไรก็ได้
แล้วแล้วแล้วยัง มีสโมกอะไรอ่ะ
อย่างเช่นพวกนี้
เกมอ่อน
นี่นะครับผมจะแค่แค่นี้ออก แล้ว
ตุ๊ดอ่อน เป็น ตักมาซื้อดีครับ